สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASUS Transformer Book Trio แล้วคุณล่ะ พร้อมจะเปลี่ยนหรือยัง ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ MSI Top Player Top Choice
สวัสดีครับพี่น้องชาว OverclockZoneTV ทุกๆคนครับ ยังอยู่กับพวกเราและพบเป็นประจำทุกๆวันนะฮะกับการแกะกล่อง วันนี้ครับเป็นคิวของทางเมนบอร์ด แล้วมันก็เป็นเมนบอร์ดที่มาพร้อมกับการรองรับ CPU ตัวใหม่อย่าง LGA 2011 จากทาง Intel นะครับก่อนหน้านี้มีไปแล้ว 1 ตัวก็คือเป็นของทาง ASUS เป็น 99 Deluxe นะครับวันนี้ก็เป็น 99 เหมือนกันนะแต่เป็นซีรีส์พิเศษของทาง ASUS เขาตัวนี้ครับ ASUS Rampage 5 Extreme ถ้าใครยังจำได้นะครับสำหรับตัว ASUS ตัว Deluxe ตัวนั้นนะฮะก็เป็นตัวใหญ่เหมือนกัน สเปคการรองรับ support เนี่ยที่ผมดูนะ เปรียบเทียบกับตัวนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนกันทุกอย่าง ฟีเจอร์ตัวนู้นมีอะไรตัวนี้มีหมดนะครับแต่ตัวนี้จะออกแนวแบบว่าเป็นเหมือนซีรีส์แบบออกแนวโหดๆนิดนึงเกมเมอร์นิดนึงอันนู้นจะออกแนวแบบหรูๆนิดนึงดูดีอ่ะแต่ถามว่านี่ดูดีไหมก็ดูดีนะครับเรื่องราคาเหมือนเดิมฮะสนั่นแน่นอนนะครับสำหรับ Rampage เดี๋ยวเรามาดู bundle ก่อนเลยว่ามีอะไรมาให้บ้าง อย่างแรกที่เห็นครับนี่เลยเป็นที่คล้องประตูนะครับมี2ฝั่ง Game Off กับ Game On และตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า ASUS OC Panel สามารถตั้งได้ อันนี้คือเป็นที่หลายๆคนใฝ่ฝันเลยนะครับตั้งได้นะครับตัวนี้สามารถปรับได้ปรับองศาได้นะฮะแบบนี้ครับพอมีตัว OC Panel แล้วนะครับสิ่งที่ต้องใช้คู่กันก็เป็นสายของมัน ฝาปิดด้านหลัง Back IO Panel ครับเป็นฟอยล์โฟมนะฮะนิ่มๆ อันนี้คือ Back Plate ด้านหลัง Socket CPU นะครับเผื่อใครว่าจะแบบอยากเล่น LN อยากเล่นแบบใช้พอร์ตน้ำแข็งแห้งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ก็ถอดไอตัว back plate เก่าออกนะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้แทน อันนี้คือ ROG sticker นะครับ บอกไซส์ฮาร์ดดิสก์หรือว่าจะเป็นพวกคีย์บอร์ดสติกเกอร์เอาไปติดได้นะครับ บอกตำแหน่งว่าเราต้องการบอกอะไร แผ่น DVD Software Driver 1 แผ่น แล้วก็ชุดสมุดคู่มือครับอีก 1 เล่ม Bridge Crossfire ครับ เป็นแบบ bridge อ่อนให้มา 1 อัน bridge อ่อน 2 way SLI อีก 1 อัน bridge แข็ง 3 way SLI อีก 1 อัน bridge แข็ง 4 way SLI อีก 1 อันครับ ASUS Q Connector อันนี้คือเสาสัญญาณรับ Wi-Fi นะครับ หรือว่า Antenna Wi-Fi นั่นเอง เหมือนกันนะครับกับตัว 99 Deluxe ตัวนั้น มี 3 หัวครับ 3 สาย อันนี้คือ probe ครับ หรือว่า thermal sensor เอาไว้วัดอุณหภูมิ สาย SATA 6 Gigabit per sec ครับ เป็นสายสีดำหัวสีขาวให้มาทั้งหมด 10 เส้น อันนี้คือ OC Panel Tray นะครับ เป็นช่อง Bay 5.25 นิ้ว การใช้ก็คือคุณเอา OC Panel มาเนี่ย เสียบไว้ แบบนี้ เผื่อใครอยากจะเอา OC Panel มาใส่ไว้ในเคสครับ แบบไม่ต้องไปวาง นี่ได้แล้ว อ่ะ นี่ครับคือหน้าตาของ Rampage 5 Extreme แบบเต็มๆนะฮะ เอาในเรื่องของ Form Factor ก่อน มาค่อนข้างเต็มครับ เป็นแบบไซส์ใหญ่ Big Size เลยนะครับ เป็น Extend ATX ไซส์ของมันคือ 12 นิ้วคูณ 10.7 นิ้ว สีของ PCB เป็นสีดำด้านนะครับผม ส่วนสีของสล็อตแล้วก็พอร์ตต่างๆ แน่นอนฮะ ตามสไตล์ของ Rampage จะต้องเป็นดำตัดกับแดงชัดเจนนะครับ อย่าลืมนะครับว่าดำกับแดงจะไม่ค่อยมีสีอื่นเข้ามาปน Socket CPU ครับนะฮะแน่นอนว่ามันต้องเป็น LGA 2011 CPU ก็มีให้เลือกใช้หลายตัวเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ลองดูเหมาะสมตัวไหนชอบตัวไหนนะฮะชุดภาคจ่ายไฟนะครับของ CPU จะอยู่ทางด้านบนหมดเลย เป็นแบบ Digi Plus Power MOSFET นะครับทั้งหมด 8 เฟสนะครับสำหรับชุดภาคจ่ายไฟเนี่ยมี Heat Sink ในการระบายความร้อนเป็นแบบ Heat Pipe ด้วยนะครับส่งถ่ายความร้อนมายังตรงนี้ นี่ก็เป็น Heat Sink ไปในตัวเหมือนกันเป็นมีเนียม นี่ก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนกัน เขาบอกว่าตรงเนี้ยหน้าสัมผัสระหว่าง Heat Pipe กับตัว MOSFET เนี่ยเป็นแบบ Direct CU ด้วยนะครับก็คือ Heat Pipe แปะกับตัว MOSFET เลยนะฮะส่วนปลั๊กไฟเลี้ยงของตัวบอร์ดตัวนี้นะครับอยู่ทางด้านบน เป็นแบบ 8 pin CPU 1 หัว แล้วก็ 4 pin CPU อีก 1 หัว ใช้ตัวนี้เป็นหลักก่อนนะครับ ถ้าเกิดจะอัดก็ค่อยบ้าไปบ้า 2 พอร์ตไปเลย ตรงนี้ฮะปลั๊กไฟเลี้ยงเมนบอร์ด 20 บวก 4 pin อยู่ทางด้านขวา ตรงนี้นะครับ ด้านบนมุมขวามือจะมีสวิตช์ต่างๆ มากมาย เดี๋ยวมาเริ่มกันที่สีแดงๆ ตรงนี้ จะเห็นว่ามี 1 2 3 4 บอกเลขเอาไว้ ก็คือเป็นสล็อต PCI Express นะครับ สามารถเปิดปิดได้ ถัดมาทางขวาคือ LED 7 segment 2 ตำแหน่งบอกค่า code error ดูได้ในคู่มือ ปุ่ม start หรือว่า on off นี่เองฮะ แล้วก็สวิตช์ reset ตรงนี้ครับ on off เป็น slow mode ปุ่มสีแดงนะครับเป็น safe boot ปุ่มสีขาวเป็น retry button retry boot นะครับ แล้วก็ mem OK ทีนี้ครับ slot RAM พอมันเป็น LGA 2011 นะครับ RAM มันจะ support แบบ quad channel นะครับ ซ้ายขวา ทีนี้บางคนเนี่ยซื้อไปเอ้ยไม่ชอบเสียบสีแดงอ่ะ ชอบเสียบสีดำได้ไหมนะครับ ให้ไปเสียบสีแดงก่อนให้ครบก่อนนะครับ มันถึงจะติดนะฮะ บางทีแบบเฮ้ยทำไมใส่สีดำบูทไม่ติดอะไรอย่างนี้ ประมาณนั้น เคยโดนมาแล้วนะครับ โดนมากับตัวเลย ขยับลงมานะครับ ก็จะเป็น USB 3.0 แบบ internal เป็นพอร์ตสีแดง ข้างๆมันก็จะเป็นสล็อต M2 นะครับหรือที่เรียกกันว่า M2 socket ตรงนี้ไล่ยาวลงมาเลยครับ ใส่ได้ทุกไซส์นะครับ เลื่อนมาตรงกลางของตัวบอร์ดนะครับ ก็จะเป็น Heatsink อีกชุดหนึ่ง แต่ข้างบนนี้นะฮะจะเห็นว่ามีโลโก้ ROG อยู่ ซึ่งเวลาเราเปิดเครื่อง เราจะเห็นว่ามีไฟ LED เป็นสีแดงโชว์ขึ้นมา ฟุ้งฟิงมุ้งมิง ด้านล่างตรงนี้นะครับก็คือสล็อต PCI Express ต่างๆ ให้มาทั้งหมดที่เราเห็นตรงนี้นะครับสำหรับสล็อต PCI เนี่ยตรงนี้จะมีทั้งหมด 6 สล็อต เอาสล็อต main หลักก่อนเลยที่เป็นสีแดงนะครับ ตรงนี้เนี่ยที่เป็นสีแดงนะฮะทั้ง 4 สล็อตเลยจะเป็นแบบ 3.0 x 16 ถ้าการ์ดเดียวนะครับ ตรงนี้ก็เป็น x 16 ถ้า 2 การ์ดก็เป็น 16บวก16 ถ้า 3 การ์ดเป็น 16บวก8บวก8 ถ้า 4 การ์ดเป็น 16บวก8บวก8บวก8 สีดำครับ ตรงนี้เป็น PCI Express X4 และสุดท้ายครับ PCI Express X1 ตรงนี้เป็นแบบปลายเปิดให้มาด้วยเหมือนกัน ขยับมาทางด้านซ้ายนะครับ ก็คือส่วนของ Sound on Board ที่เป็น Supreme FX นะครับ ASUS จัด Supreme FX มาให้ก็ถือว่าท็อปสุดแล้วเหมือนกันครับ ซึ่งในส่วนของ Audio ตรงนี้แยก Layout ออกมาเลยนะครับ มีเป็นลายปริ้นที่แบบไม่ถึงกันนะแยกส่วนออกมานะครับ Capacitor ก็จะเป็น Capacitor ที่ใช้กับในเรื่องของเสียงนะครับ Sound Card จะเห็นแบบนี้บ่อย สีแบบนี้ประมาณนี้งานแบบนี้ พอร์ต SATA ครับ ให้มาอย่างหนาแน่นมากนะฮะ เอาที่เป็น SATA Express ก่อนแล้วกันนะครับ ให้มาทั้งหมด 2 พอร์ตนะครับ ตรงนี้ที่เหลือครับ 2 4 6 8 10 12 เป็น SATA 3.06 Gigabit per sec ทั้งหมดเลย ก็แยกกันไปครับ ควบคุมจากชิป Intel ควบคุมจากชิป AS Media ด้านหลังฮะ มาดูพร้อมๆกันครับสำหรับพอร์ตที่เอาไว้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ส่วนต่างๆนะฮะ เอาด้านซ้ายก่อนเลยนะครับ มีสวิตช์มาให้ 2 ตัว ด้านบนเนี่ยจะเป็นสวิตช์ Clear CMOS ด้านล่างก็จะเป็นสวิตช์ BIOS Flashback ของทาง ASUS เขา ขยับมาเป็น USB 2.0 2 พอร์ต ด้านบนก็จะเป็น PS2 ของเมาส์และคีย์บอร์ด 2 ตึกตรงนี้นะครับ เป็น USB 3.0 ทั้งหมด 8 พอร์ต ขยับมาก็มีให้อีก 2 พอร์ตนะครับ ด้านบนเป็น RJ45 หรือว่าพอร์ตแลนนั่นเองครับ เป็นพอร์ตสีแดง ตรงนี้ฮะ เห็นครับ 3 หัวตรงนี้สีทองทอง ก็คือหัวที่เอาไว้ขันเอาเสาสัญญาณ Wi-Fi นะครับ หรือว่า Antenna Wi-Fi เนี่ยขันให้แน่นนะครับ รับสัญญาณ Wi-Fi ได้ส่งได้ สุดท้ายครับ Audio Jack แบบ 8 Channel เป็นแจ็คทองทั้งหมดเลยนะครับ ที่เป็น 3.5 มิลจะเป็นแจ็คสีทอง แล้วก็มีแบบดิจิตอลครับ SPDIF ให้มาอย่างแน่นอนฮะ เป็นไงครับ ASUS Rampage 5 Extreme เป็น Rampage ตัวล่าสุดจากทาง ASUS นะครับ แล้วก็มาแบบค่อนข้างที่จะเต็มรูปแบบเหมือนกัน ในเรื่องของฟีเจอร์คงไม่ต้องอธิบายนะฮะว่าให้อะไรมาครบไหมหรือยังไงนะฮะ มันเป็นอะไรที่ต้องบอกได้เลยว่าสุดแล้วก็เต็ม เหมือนเดิมครับ เรื่องราคาเนี่ยผม ไม่กล้าที่จะเอ่ยนะฮะราคาผมว่ามีหมื่น up อยู่แล้วนะครับ ตามปกติของ เมนบอร์ดซีรีส์แบบนี้จากทาง ASUS อ่ะ อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังของตัวบอร์ด นะครับ ในส่วนของด้านหลังของ chipset นะฮะจะมี backplate ติดมาให้ด้วย ข้อดีอะไรเป็นยังไงนะครับ คือ ระดับ ของตัว backplate ด้านหลังเนี่ยความสูงเนี่ยความหนาเนี่ยมันจะมาเท่ากับตัว backplate ของ socket CPU สมมุตินะสมมุติว่าเราไม่ใส่เคส ไม่ใส่ testbed วางไว้กับพื้นเพื่อที่จะเล่นอะไรสักอย่างหนึ่ง ปกติถ้าไม่มี backplate ฝั่งนี้มาลองช่วยเนี่ย มันก็จะเป็นบอร์ดที่แบบกระดึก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 นึกออกไหมมันก็กระดึกกระดึกกระดึกแต่พอมีปุ๊บวางปุ๊บ มันก็ไม่สามารถ กระโดดกระเดกไปไหนได้ และนี่ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ backplate ช่วยเอาไว้นะครับกับเมนบอร์ดตัวนี้ ก็วันนี้ครับขอบคุณ ASUS ครับที่ส่งเมนบอร์ดตัวนี้มาให้กับเรา ในเรื่องของการทดสอบติดตามที่หน้าเว็บ รอดูนะฮะว่ามันจะไปได้ขนาดไหน จะแรงจัดไหม จะเจ๋งสมชื่อสมน้ำสมเนื้อสมราคาหรือเปล่า ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง พบกันใหม่เทปถัดไปสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ